ครับผมพีทนะครับ ก็วันนี้จะมีไอเดียเรื่องการ chord tone solo มาฝากนะครับ คือ คอร์ดเนี่ยสร้างมาจากโน้ตนะครับ ซึ่งถ้าเวลาเราจะ improvise หรือว่าโซโล่ลงบนคอร์ดเนี่ย ถ้าเราเอาโน้ตเรามีโน้ตเป้าหมายคือ target note ซึ่งเป็นโน้ตในคอร์ดเราก็จะเรียกว่า chord tone นะครับ ถ้าเราเอามาเล่นเนี่ย มันจะกลืนกับคอร์ดแน่นอน เพราะว่าโน้ตก็สร้างโน้ตพวกนั้นเนี่ยจะอยู่ในโครงสร้างของคอร์ดอยู่แล้ว อย่างเช่นคอร์ด F major เจ็ด นะครับนะครับ มันจะมีโน้ต F A C แล้วก็ E นะครับ ซึ่งเวลาถ้าเราเล่นโน้ตพวกนี้ลงไปบนคอร์ด F major เจ็ดเนี่ยมันเข้าแน่นอน ผมจะมี loop คอร์ด F major เจ็ด ที่อัดเอาไว้นะครับ นะครับ ทีนี้ถ้าเราเล่นแค่นี้เนี่ยมันยังไม่เป็นเมโลดี้ไม่เป็นโซโล่ไม่เป็น lick นะครับ เพราะว่ามันก็คือการเหมือนเล่นโน้ตในคอร์ดอย่างเดียว ผมจะมีไอเดียในการฝึกนะครับสร้าง lick หรือสร้างวลีขึ้นมาโดยใช้ chord tone นะครับ ผมจะเล่นเอ่อไอเดียเดิมแต่ approach ตัวสุดท้าย target note เนี่ยต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวลองดู ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก approach ที่ตัว root ก่อนนะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนลอง approach ตัวที่สามแทน นะครับ lick เดิม approach ตัวที่ห้า สุดท้าย lick เดิม approach ตัวที่เจ็ด จะสังเกตว่าด้วย lick เดิมเนี่ยเมื่อเรา approach note เอ่อ chord tone ตัว degree ที่ต่างกันออกไปเนี่ยมันจะได้ sound ที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นไอเดียในการฝึกสร้าง lick หรือว่าโซโล่หรือเมโลดี้จาก chord tone ได้นะครับ ก็ลองเอาไอเดียนี้ไปฝึกกันดูนะครับ